วันนี้เราอยู่ใน Minecraft Pocket Edition Build 3แล้ว นะ วันนี้ก็จะมาบอก Seed บอกว่าจะไปซี สุดจะโหด โหดโหดโหด ชื่อ Seed ก็ 734 734022682 นะครับ ตัวเลขสองตัวเลขนี้อยู่ใต้คลิป โอเค มาดูกันเลย รอต่อไป เมื่อเราเกิดมาเราจะหันหน้าไปทางนี้ ให้เราหันหน้าไปทางนี้ ทางนี้ ข้างหลัง แล้วบินไปข้างหน้า บินไปข้างหน้า แล้วจะเจอ หลุมเถื่อนหลายๆหลุม หลุมเถื่อน ทำไมหลุมมันถึงเถื่อนอย่างนี้ รอรีแมปแป๊บ พอเรามา ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอ หมู่บ้าน ใหญ่เหลือเกิน นี่ไงใหญ่มาก แล้วใครมันเป็นคนคิดเนี่ย ใครคิดที่จะมาสร้างฟาร์มตรงเนี้ย บ้าไปแล้ว สงสัยจะมีคนขยันปีนขึ้นมา โอเค ทั้งหมดมีเท่านี้แหละ ไปลองเล่นเอาได้ โอเค ภาพอาจจะแหลกๆหน่อยนะ โอเค หมู่บ้าน NPC ที่เถื่อนที่สุด ในโลก หมู่บ้านที่เถื่อนที่สุดใน Minecraft PE เถื่อนกว่าเยอะ โอเค โอ้โห ใครจะมาสร้างตรงนี้ แล้วเวลาขึ้นมันจะขึ้นยังไงเนี่ย สงสัยต้องอยู่บนนี้ตลอดใช่ไหม โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ